เย็นนี้เธอต้องแสดงเป็นคู่หมั้นฉันวันหนึ่ง
ฮะ อะไรนะ เออไม่เอาอ่ะ ฉันยังไม่มีแฟนเลย แบบนี้ฉันก็เสียหายแย่สิ โอ้ยใครเนี่ยเคาะประตูแต่เช้าเลย
ค่าเช่าจ้า
<laughs> ช่วงนี้ช่วงโควิดหนูขอเวลาอีกนิดได้ไหมคะป้า
ขอเวลาอีกนานไหม คนที่ฉันรู้จักคนหนึ่งก็พูดแบบนี้ แล้วตอนนี้เป็นไง ก็ยังเหมือนเดิม เย็นนี้ไปหามาจ่ายซะนะ ถ้าไม่มีปัญญาหามาจ่าย ก็ไสหัวออกไป
วันนี้หนูกำลังจะไปสมัครงานพอดีเลยป้า ขอสิ้นเดือนได้ไหมคะ
No.
เจอแล้ว เฮ้ยอันนี้ฉันเห็นก่อนนะ
แต่ฉันหยิบได้ก่อน
ผู้ชายอะไรวะนิสัยแย่จัง คิดว่าหล่อทำอะไรก็ได้เหรอ
เท่าไหร่ครับ
13 บาทค่ะ
ที่รักเขาฝากจ่ายหน่อยนะ เขารีบอะ ดูซิยังจะกล้าทำนิสัยเสียแบบนี้กับคนอื่นอีกไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาสัมภาษณ์งานค่ะ
มาสมัครเป็นเลขาคุณหมอใช่ไหมคะเดี๋ยวเรียนเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะตามมาได้เลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนั่งรอด้านในก่อนนะคะเดี๋ยวคุณหมอมาสัมภาษณ์เองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เมื่อกี้เรียกผมว่าอะไรนะครับ
คุณหมอค่ะ
ตอนเช้ายังเรียกผมที่รักอยู่เลย ลูกอมที่ที่รักซื้อให้ตอนเช้าอร่อยไหม
เป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิ เริ่มงานวันแรกก็จะอู้งานเลยเหรอ
นี่ตกลงคุณรับฉันเข้าทำงานแล้วเหรอคะ
ใช่ ผมอ่านประวัติคร่าวๆของคุณแล้ว เดี๋ยวคุณจะไม่ทำ
แต่ฉันคิดว่า
ค่าเช่าจ้า
ทำค่ะ
งั้นดีเลย งานแรกของเธอ ไปชงกาแฟให้ฉันหน่อย
ค่ะ กระต่ายและกระต่าย สวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
กาแฟได้แล้วค่ะ
เอาไว้ตรงนั้นแหละ ยืนทำอะไรอะทำงานสิ
เย็นนี้ไปหามาจ่ายซะนะ ถ้าไม่มีปัญญาหามาจ่าย ก็ไสหัวออกไป
คุณหมอคะ คือ ฉันจะขอเบิกตังค์ล่วงหน้า 5,000 ค่ะ
ฮะ เริ่มงานวันแรกจะเบิกเงินแล้ว มีที่ไหนเขาจะให้กัน
คือ
ไม่
อ้าวตาม ไม่เจอกันนานเลยนะ
เธอมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
พอดีฉันผ่านมาทำธุระแถวนี้อ่ะ เลยว่าจะแวะเยี่ยมเธอสักหน่อย เนี่ยพี่เชะแฟนใหม่ของฉันเองนะ แล้วนี่เธอยังโสดอยู่อีกเหรอ อย่าบอกนะว่าลืมฉันไม่ได้อ่ะ
เปล่า ฉันมั่นแล้ว ฉันมั่นตั้งแต่เดือนที่แล้ว
จริงเหรอ งั้นเย็นนี้นายก็พาคู่หมั้นของนายอ่ะไปกินข้าวเย็นกับฉันหน่อยสิ ฉันอยากทำความรู้จักอ่ะ
ได้เลย ไม่มีปัญหา
โอเค งั้นเย็นนี้เจอกันนะ
กระต่าย เย็นนี้เธอต้องแสดงเป็นคู่หมั้นฉันวันหนึ่ง
ฮะ อะไรนะ เออไม่เอาอ่ะ ฉันยังไม่มีแฟนเลย แบบนี้ฉันก็เสียหายแย่สิ
ช่วยหน่อยนะ เธอไม่ใช่อยากเบิกเงินล่วงหน้า5,000หรอ
ใช่ ไม่ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
6,000
7,000ห้ามต่อรอง
โอเค
แล้วฉันต้องทำอะไรบ้างคะ
เธอเอาชุดนี้ไปเปลี่ยนให้ฉันดูหน่อย
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมอคะ หมอคะ หมอคะ
เออ ไหนเธอลองปล่อยผมให้ฉันดูหน่อยสิ
อุ้ย กักตัวนานไปหน่อย
ตามฉันมา
นี่หมอจะทำอะไรเหรอคะเนี่ย
ฉันจะพูดทีเดียว เธอช่วยจำไว้ด้วยนะ เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของคลินิกเรา
ค่ะ
นี่คือเครื่องเลเซอร์กำจัดขนที่ทางเราได้สั่งมาใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องแท้จากประเทศอิตาลี ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งในไทยเรื่องกำจัดขนให้หลุดแบบถอนรากถอนโคน สามารถรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่า ขนน้อยลง ขึ้นช้าลง
แล้วมันราคาเท่าไหร่เหรอคะ
อ๋อ ช่วงนี้ ทางคลินิกเรามีโปรโมชั่น ถ้าลูกค้า add ไลน์มาจอง จะได้รับสิทธิ์ทำฟรี จำได้ยัง
ค่ะ ฮะ ฟรีเหรอคะ เสร็จแล้วค่ะ
พอแล้วใช่ไหมกระต่าย
ใครคะ ใครกระต่ายคะ ตอนนี้ฉันเป็นคู่หมั้นของคุณนะคะ เรียกที่รักสิคะ
เออ เดี๋ยวตอนกินข้าวมีคนถามมาถามเธอ เธอจะต้องตอบว่าอะไรล่ะ
บอกเขาไปสิที่รัก
ฉลาดมาก ไปกันเลย
จะเอาอาหารเพิ่มไหม
ขอโทษนะที่มาช้า นี่กระต่ายคู่มันเราเอง
สวัสดีค่ะ
คู่มั่นสวยนะเนี่ย เชิญนั่งครับ
ฉันก็กังวลอยู่เลยว่า ตั้งแต่ที่นายเลิกกับฉันไปอ่ะ นายจะหาแฟนไม่ได้ซะอีก แล้วกระต่ายไปรู้จักกับตามได้ยังไงเหรอ
ที่รักบอกเขาไปสิ
อ๋อ เธอเป็นพนักงานใหม่ในบริษัทฉันน่ะ รักแรกพบ ติดตั้งแต่แรกเจอ
แล้วพวกเธอไปมั่นกันตอนไหนเหรอ ทำไมฉันไม่เห็นได้ยินข่าวเลยอ่ะ
ที่รักบอกเขาไปสิ
มันไม่ได้เป็นพิธีรีตองอะไรหรอก มันเป็นสัญญาใจของทั้งคู่ เราแลกแหวนกันแล้วด้วย
แล้วเธอจบจากที่ไหนเหรอ
ที่รักบอกเขาไปสิ
จบมหาลัยในประเทศนี้แหละ
สาขาอะไร
ที่รักบอกไปสิ
สาขาการตลาดออนไลน์
อายุเท่าไหร่
ที่รักบอกเขาไปสิ
น้อยกว่าเธอ4 ปี
ดูเหมือนว่าคู่หมั่นของนายอ่ะไม่ค่อยอยากคุยกับฉันเท่าไหร่นะ
ที่รักบอกเขา
เธอเป็นคนขี้อายอ่ะ
นี่กระต่าย ฉันจะบอกอะไรไว้ให้นะ ชนชั้นครอบครัวแบบพวกฉันอะ เวลาจะแต่งงานกับใคร เขาก็จะพิจารณาจากฐานะทางครอบครัวของคนที่จะแต่งงานด้วย ฉันหวังว่า เธอจะรีบเก็บเกี่ยวความสุขให้ได้มากที่สุดนะ เพราะตาม ต้องแต่งงานกับคนที่คู่ควรกับเขา ที่ไม่ใช่เธอ
นี่เธอ ที่รักที่รักเป็นไรอ่ะปวดท้องเหรอ โรคกระเพาะหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไม่เหมือนคนปวดท้องเป็นโรคกระเพาะนะ ไม่เหมือนคนท้องมากกว่า
ที่รักท้องเหรอ งั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนนะ
ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวผมไป กระต่าย ได้
วันนี้กระต่ายลาป่วยค่ะ
ป่วยเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณพอทราบที่อยู่ของเขาไหม
ทราบค่ะ
งั้นผมขอหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
คุณหมอ มาได้ไงคะเนี่ย
มาดูแลพนักงานไง นโยบายบริษัทต้องดูแลพนักงานในมือให้ดี
ค่ะ
ทำไมตัวร้อนจัง กินข้าวกินยายังเนี่ย
กำลังจะสั่งค่ะ
ไม่ต้องละ ผมพอมีติดไม้ติดมือมาบ้าง ไปนั่งสิเดี๋ยวฉันเทข้าวต้มให้ ไปสิ กินสิ มาเดี๋ยวฉันป้อนเอง ยาอยู่บนโต๊ะกินให้ตรงเวลาด้วยล่ะ
ค่ะ คุณหมอ ลืมอะไรเหรอคะ
ฉันลืมกุญแจรถ
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ ลืมอะไรอีกเหรอคะ
มีทิชชู่ไหม
นี่ค่ะ อะไรคะ
เห็นโทรศัพท์ฉันไหมอยู่นี่
คิดจะทำอะไรของคุณเนี่ย
คิดถึงนะ เวลาที่ทำงานไม่มีเธออยู่หายไวๆแล้วรีบกลับมาทำงานด้วยล่ะ
แล้วกูต้องเดินออกใช่ไหม กูมาทำไมเลย
เออไหนเธอลองปล่อยผมให้ฉันดูหน่อยสิ อุ้ย ตามฉันมา ครับ
ไม่อยากแล้ว